สวัสดีครับ สวัสดี วันอาทิตย์ครับ วันนี้วันหยุดเมื่อเช้ายิงปลาเล็ดได้ไปหนึ่งแต้มแล้วตอนนี้ตอนบ่าย ออกมานั่งดูปลานิล น้ำใสแจ๋วเลย น้ำยังไม่ขึ้น ไม่รู้จะมีตัวมาให้ยิงเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า น้ำใสมากเลย แล้วก็น้ำก็ยังไม่ขึ้นด้วย ถ้าใครชอบคลิปหากินแบบบ้านๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่ากด กระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมลงคลิปใหม่แล้วมันจะขึ้นแจ้งเตือน ให้นานาได้รับชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งเงียบๆก่อน ไม่รู้จะมีตัวเปล่า โดนป่าวะ เหมือนจะโดนวะ อ่า โดน น้ำ ดิน น้ำยาแตกกระจายเนอะ เดี๋ยวปล่อยมันไว้ก่อน โอเคครับ ดึงมาไว้ริมนี้แหละ ริมป่าเนี่ย แล้วก็ ขึ้นปืนรอตัวต่อไปแล้ว เมื่อกี้เห็นมันมากันสองตัว ไม่รู้จะว่ายกลับมาเข้าหาคู่มันหรือเปล่า ต้องลองนั่งเงียบๆนิ่งๆเลยปลานิล มันไม่ค่อยลอยครับ มันว่าย ผ่านไปผ่านมาอยู่ใต้น้ำ ต้องอาศัยการ กะยิงใต้น้ำเอา ถ้าเพื่อเพื่อ เพื่อพอดีมันก็โดน ถ้าเพื่อไม่ดีมันก็ไม่โดน มันเสี่ยง มันไม่เหมือนปลาลอย จิบน้ำ ปลาลอยจิบน้ำยิงง่าย ที่นี่มันไม่ลอยครับ แล้วมันก็ชอบมอบอยู่ ไปมอบในป่าพง เดี๋ยววันดีคืนดีมันก็ว่ายออกมา เราต้องอาศัยดวงอะ บางทีมาไม่เจอก็มีบางทีมาถึงไม่ ไม่ถึงห้านาทีมันก็ว่ายออกมาให้ยิง นี่ก็มาสักครึ่งชั่วโมงได้เลยเนี่ยเพิ่งเจอตัวแรกอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเรามานั่งเงียบๆก่อน เผื่อจะมีเข้ามาอีก น้ำยังใสมันยังไม่ขึ้น ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยเราต้องไปนั่งปากของนู้นตรงต้นไม้สูงๆที่เรา ยิงกันบ่อยๆ โอเคครับนี่ก็นั่งเป็นชั่วโมงละ ไม่มีเข้ามาเลย เดี๋ยวเราไปเอาปลาขึ้นปลาอยู่นู้นอยู่ริมนู้น ครับ ตัวประมาณโล ไม่น่าจะถึงโลครึ่งอ่ะ